สวัสดีครับ Bunyat Khamprapa เสนอ ภาพเก่าบรูซ ลี แอคชั่นเข้าฉากหนังเรื่อง ไอ้หนุ่มซินตึง ที่อำเภอปากช่อง นครราชสีมา เมื่อเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2514 หนังเรื่องไอ้หนุ่มซินตึง เป็นหนังฮ่องกงฟอร์มใหญ่เรื่องแรกของบรูซ ลี ที่ถ่ายทำในประเทศไทยตลอดเรื่องและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมาก ส่งผลให้บรูซ ลี มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคนั้น โดยเริ่มถ่ายทำตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎาคม ถึงเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2514 และเข้าฉายเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2514